องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ ผมขออนุญาต เสนอสามเรื่องสั้นๆครับไม่ ไม่ยาวนักแต่มันเป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องนำเสนอเพื่อ ให้สังคมได้กลับมา มองและฉุกคิดเรื่องที่เกิดขึ้น ก่อนมีการรัฐประหารในปีสี่เก้าเราเคยได้ทราบข่าวแล้วว่ามีการคุยกันวางแผนกัน ที่เป็นอันที่รู้ทั่วไปว่าประชุมกันที่บ้านคนที่ชื่อปีมาลากุล หลังจากนั้นก็มีการรัฐประหารในปีสี่เก้าพี่น้องและประชาชนทั่วไปคงจำได้ คลิป ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์หนึ่งที่ผ่านมา โดยที่มีสื่อสารมวลชนช่องสามเนี่ยเอาไปออกเสร็จแล้วหายเงียบ นอกนั้นมีแต่ช่องประชาธิปไตยที่เอาหมุนเวียนกันมาเพื่อให้ได้ตั้งข้อสังเกตเพื่อให้ได้ประชาชนให้ได้จับพิรุธและ บทสนทนาทั้งหลายว่า บ้านเมืองนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกหลังจากที่มีการวางแผนกันในครั้งนี้ แต่ครั้งนี้มีสถานที่มีตัวบุคคลชัดเจน มีคนเข้าร่วมการชุมนุมวางแผนกันประชุมวางแผนกันสิบกว่าท่านนะฮะผู้ที่มีบทบาทมากเลย ที่เป็นตัวจักรสำคัญและเป็นมันสมองของฝ่ายพันธมิตรที่เคยล้มรัฐบาลของประชาธิปไตยมาแล้วตั้งแต่ปีสี่เก้าอย่างเช่นปราโมทนาครทัพนะฮะดรอมร จันทรสมบูรณ์ ดรชัยอนันต์สมุทวานิช แล้วก็นายสุรพงษ์ชัยนามคนที่เป็นอดีตทูตนะครับ มีความรู้ดีมากนะฮะคล้ายๆกับ ซี ไอ เอ หน้าแหลมฟันดำเลยครับแต่ค่อนข้างที่จะเพ้อเจ้อไปสักนิดหนึ่งในในในความเห็นของเขานะฮะ ส่วนฝ่ายกองทัพครับ ได้ทราบกันอยู่แล้วว่ามีพลเอกสายหยุดเกิดผลเป็นประธานนะฮะมีอดีตผู้บัญชาการทหารบกคือพลเอกวิมลวงศ์วานิชพลอากาศเอกกันพิมานทิพย์และพลเอกวิเชษฐ์การุญยวนิช ซึ่งคนเหล่านี้ก็ได้ทำการยึดอำนาจในรสช.มาแล้ว นะเพราะฉะนั้นเนื้อหา ที่เขานั่งคุยกันสรุปแล้วเนี่ยมันมีคลิปทั้งหมดเนี่ยห้าตอนตอนละสิบห้านาที เราก็ได้วินิจพิเคราะห์ทั้งหมดแล้วนะฮะก็มานำเสนอเป็นจุดเล็กๆแต่มันเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในบ้านเมืองและจะทำให้สังคมเนี่ยอย่าลืมประเด็นเหล่านี้ว่าคนพวกนี้กำลังคิดที่จะจะทำลายบ้านเมืองเหมือนปีสี่เก้าอีก คลิปแรกผมขอเลยนะครับผมขอเป็นคลิปแรกโดยการ พูดจาของนายปราโมทนาคอนทัพขอคลิปเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
และอธิบาย แล้วมันเรื่องประชาธิปัตย์เมื่อมันไม่มีอำนาจรัฐาธิปัตย์ออกมาได้
เออมันต้องปฏิบัติ
ต่อให้มันมียี่สิบล้านก็เอาหกเดือนก็ไม่ได้
เออ
วิธีนี้
เออ
มันก็ต้องเอาวิธีที่ว่าอย่างตรงไปตรงมาแต่ว่ามันมีจุดของความประณีต ที่ว่าจะปฏิวัติยังไง นะทำไมถึง ต้องใช้อำนาจเผด็จการสร้างประชาธิปไตย ทำไมอำนาจประชาธิปไตยเดี๋ยวนี้ซึ่งมันไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย มัน
มันไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับ
มันมัน มันมันปราบเผด็จการอย่างทักษิณไม่ได้แล้วมันก็ยังเอาประชาธิปไตยของเรามาไม่ได้นี่ก็
อันนี้ไม่ใช่แบบนี้เราต้องชี้ให้เห็นว่าไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับ
เลย ก็ลองก็ ก็ นั่นนั่นก็คือมีข้อคิดสั้นๆที่จะย้ำในเรื่อง บทบาทของทหารเรื่องประชาธิปไตยความจำเป็น สั้น
นี่แหละครับ ใจความของนายปราโมทนาคอนทัพที่พูดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดก็แล้วแต่นี่เน้นพยายามเน้นและชี้นำบังคับแล้วก็พยายามจะโน้มน้าวต่างๆนานาให้ผู้ที่ จะมีบทบาทที่ไปพูดกับกองทัพบอกว่าต้องรัฐประหารอย่างเดียว ถึงคนเหล่านี้ออกมาเกะกะบ้านเมืองทำความวุ่นวายให้กับบ้านเมืองไม่ว่าจะเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ถ้าไม่รัฐประหารไม่มีได้วัน ได้อำนาจรัฐาธิปัตย์มาบริหารประเทศอย่างเต็มที่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือความเลวความชั่วเป็นความคิดที่ชั่วช้าสามานมากๆเลยของฝ่ายที่ทำบ้านเมืองให้วุ่นวายในขณะนี้ คลิปที่สองมีครับ คลิปแต่ละคลิปใช้เวลาไม่มากแค่นาทีเดียวพี่น้องฟังให้อย่างชัดเจนผมจะเน้นอย่างชัดเจนและเดี๋ยวจะสรุปกับคลิปเพื่อให้แน่ใจว่าเราไม่ได้สร้างเรื่องนี้ขึ้นเอง สังคมจะได้ยอมรับขอคลิปที่สองเลยครับ ขอ
คือผมฟังมานานแล้วกลายเป็นทหารจำเลย ทหารจำเลยว่าไม่ทำอะไรซึ่งว่าจริงผมคิดว่า มันเป็นความ ที่ไม่ชอบธรรมไม่เป็นไม่เป็นธรรมต่อทหารนะ ทหารจะออกมาทำก็ต่อเมื่อ มันต้องมีเหตุผลที่สมควร ในปัจจุบันเนี่ยผมยังคิดว่าสถานการณ์มันเกือบจะถึงจุดหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่า ลองนึกดูว่า ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วมีกฎหมายทำอะไรบ้างถ้ากระบวนการยุติธรรมต้องดำเนินการไว้ก่อนจริงๆนะถ้ามันเด็ดขาดตัวแล้วถ้าเขาไม่ทำแล้วทหารจะอ้างได้ถ้าอยู่เฉยๆแล้วทหารออกมาผมเชื่อว่าประชาชนเนี่ยจะประณามทหาร แล้วทหารจะเป็นจำเลยของสังคมอีก เชื่อไหมครับฝ่ายที่เอาทหารไปเป็นจำเลยของสังคมขณะนี้ทหารจำเลยว่าเองไม่ทำแต่ว่าจริงๆแล้วผมคิดว่าในการโอเคมันมันมาสู่งอแล้วแหละแต่ว่า กระบวนการทางกฎหมายเรายังมีอยู่หรือเปล่า ทำไมเราไม่ทำให้มันมันมันสุดสักทีกระบวนการยุติธรรม เราทำไม่ได้หรือยังไง ใช่ไหมครับก็ประกาศมาที่เขาผิดอะไรอะไรก็ประกาศว่าถ้าเราไม่ทำตาม ผมจะคิดว่ามีเงื่อนไข การที่ทหารจะทำอะไรมันก็ต้องมีเงื่อนไขที่ถูกต้องพอสมควรแต่ขณะนี้ผมผมยังคิดว่ากระบวนการทางกฎหมายก็ไม่ทำอะไร เป็นจริงนะ ทำมาปากก็ยังไม่ทำใช่ไหม อ่ามีการว่าเราจะมาโทษทหารก็อย่างยังยังไม่ได้ครับผมคิดว่าถ้าผมเป็นผบก็ผมก็จะต้องต้องคิดอยู่เพราะว่ากลายเป็นจำเลยของสังคมไปถ้าออกมาก่อนเวลาควรเนี่ยแต่ว่าถ้าคนตายหมดทุกคนนี้ อันนี้บันทึกก็บันทึกก็ผมไม่ได้ว่าแต่คนตายมาก ผมคิดว่าทหารเขาคงไม่ยอม แต่
เอาละครับนี่แหละท่านที่พูดคือท่านอดีตผบ.ทบ.ท่านวิมลวงศ์วานิช ท่านก็พูดนะครับชัดเจนว่า คนพวกนี้พยายามจะ ปลุกเร้าพยายามจะผลักดันให้ทหารออกมาทำการรัฐประหารเมื่อตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วด้วยซ้ำไป แต่ไม่มีเหตุผลเพียงพอคือเขาคิดที่จะทำแต่คนพวกนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าต้องการที่มีเหตุผลเพียงพอเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่ค่อยๆเลวร้ายมาเรื่อยๆก่อนการเลือกตั้งจนมีการเลือกตั้งจนมีการยิงกัน นี่คือการปั่นสถานการณ์ของการวางแผนของบุคคลเหล่านี้ ไม่ใช่เหตุบังเอิญในการมีระเบิดที่อนุสาวรีย์ในการมีการยิงกันโดยกระทั่งสุดท้ายร้ายแรงที่สุดยิงกันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่แยกหลักสี่เป็นเหตุที่คนพวกนี้ต้องการจะสร้างสถานการณ์ขึ้นในการวางแผนทั้งสิ้นไม่ใช่เหตุบังเอิญครับ สุดท้ายฮะ สุดท้ายประเด็นสุดท้ายเลยผมอยากจะให้พี่น้องฟังคนคนนี้พูดครับ ผมไม่น่าเชื่อครับว่าคนคนนี้อดีตเป็นผู้บังคับการโรงเรียน วชิราวุธวิทยาลัยนะฮะคุณชัยอนันต์สมุทรวานิชขอคลิปสุดท้ายครับ ขอคลิปสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะสรุปอีกทีหนึ่งสั้นๆครับ
คุณเห็นเป็น สิ่งที่จะกดดันให้ทหาร ดำเนินการได้คือ ที่มีผู้เอากองกำลังต่างชาติเข้า ทำร้ายคนไทยด้วยกันเอง แต่เวลานี้ มัน ยังไม่ ยังไม่ได้ไปไปกดดันเห็นเห็นชัด นะแต่ว่าประเด็นนี้ควรควรจะ ควรจะ ให้ ให้คนขยายผลแล้วก็ไปกดดัน ทางกองทัพได้
สั้นๆนะชัดเจนไหมครับ เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่กองทัพจะออกมาแล้วกลัวคนไม่ว่าเนี่ยจะต้องเป็นเหตุผลที่คือเอากองกำลังต่างชาติออกมาฆ่าคนไทย และไม่ใช่ไม่มีนะครับ เรากำลังจับผิดและเราติดตามข่าวโดยทางรัฐก็ติดตามข่าวมาตลอดว่ามีการเกณฑ์มือดีๆที่ทำงานอยู่แถวบ่อนชายแดนประเภทประเภทเพื่อนบ้านเราที่ได้รับการฝึกฝนอย่างดีเข้ามาเป็นกาดดูแลพวกนี้จำนวนหนึ่งโดยมีคนควบคุมคือกองทัพ คนบางคนในกองทัพควบคุมข้อสังเกตคืออะไร เมื่อวานนี้ท่านประธานธิดาได้ นำเสนอรูปรูปหนึ่งซึ่งคนยิงเป็นกองกำลัง ที่ทราบฝ่ายเนี่ยไปยืนอยู่กับผู้บังคับการกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์คือพันเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ก็สงสัยว่าพันเอกทรงวิทย์หนุนภักดีนี้ออกมาทำไมปกติสถานการณ์นี้ ทรงวิทย์นะฮะ ปกติสถานการณ์อย่างนี้เฉพาะกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์เนี่ยมีทหารอยู่สามกองพัน ความจริงผู้บังคับกองพันเหล่านั้นต้องออกมาอยู่ในสถานการณ์ในแยกหลักสี่วันนั้นแต่ไม่เห็นครับกลับเห็นเป็นผู้บัญชาการกรมทหารราบออกมาเองผมถามว่ามีคนก็สงสัยว่าท่านออกมาคุมเกมเรื่องนี้ใครสั่งท่านออกมาครับ กองทัพอย่าเล่นละครครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นประเด็น ที่ตบท้ายก็คือว่าคนเหล่านี้ต้องการให้ประชาชนออกมาเรียกร้องก็คือประชาชนที่สร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเมืองในขณะนี้ออกมาเรียกร้องให้ทหารมาปฏิวัติเหมือนปีสี่เก้า อันที่สองถ้าไม่ออกมาเรียกร้องก็เอาวางแผนเอากองกำลังต่างชาติมาผสมอยู่ในม็อบและยิงคนไทยด้วยกันเองชั่วไหมฮะนี่คือความคิดของชัยอนันต์สมุทวานิช นะครับ ข้อสามถ้ามีการจลาจลถึงขั้นยิงกันเนี่ยถึงจะเกิดการปฏิวัติรัฐประหารคือคือเบ็ดเสร็จเก็บไม่ได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วว่าเกมเป็นอย่างไรใครวางแผนเป็นอย่างไรฝ่ายรัฐและประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยจะต้องไม่ตกอยู่ในเกมเขาเป็นอันขาดครับ จะต้องไม่ตกอยู่ในเกณฑ์เขาเป็นอันขาดครับแล้วผมขอเรียกร้องไปถึงสลสครับ ให้ตรวจ ตะเข็บชายแดนให้อย่างเข้มครับผู้บัญชาการหน่วยซิลเห็นพูดนักหนาครับว่าถ้าใครเอากองกำลังต่างชาติเข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นคนสกัดป่านนี้เข้ามา สามสี่สิบ คนอยู่ในม็อบสุเทพเทือกสุบรรณและเอาปืนยิงพี่น้องเราบาดเจ็บและเสียชีวิตมาแล้วไหนผู้บัญชาการหน่วยซิลไปมุดหัวอยู่ที่ไหนครับ ไปมุดหัวอยู่ที่ไหนฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบโดยเฉพาะคนที่อยู่ในนี้ต้องรับผิดชอบนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ขอจบด้วยประเด็นเท่านี้